สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินก็ถือว่าเป็นที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงเพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับหรือว่าทำโคกหนองนาขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 20 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ 160,000 บาทต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับติดทางสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตถือว่าเป็นที่ดินหน้ากว้าง 130 เมตรนะครับแล้วก็จุดเด่นจุดขายของเขานะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่ตัดผ่านบริเวณทางด้านของท้ายแปลงที่ดินซึ่งจะมีความยาวถึง 200 เมตรในวันนี้นะครับเราเดินทางกันมาที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นที่นานะครับหรือว่าที่ดินในแหล่งชุมชนน้ำดีดินดีนะครับสามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่ 80 เมตรนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับก็ถือว่าเข้าออกสะดวกนะครับเพราะว่าผมก็จะใช้ถนนเส้น 34 38 นะครับอำเภอหนองฉางลานสักนะครับเข้ามาเนี่ย เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็จะถึงในส่วนของแปลงที่ดินและยังใกล้กับในส่วนของห้างโลตัสอำเภอหนองฉางซึ่งห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยเพียง 9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับน้ำประปาไฟฟ้านะครับมาถึงแล้วบริเวณโดยรอบมีเพื่อนบ้านเป็นแหล่งชุมชนเหมาะที่จะทำการเกษตรขนาดใหญ่หรือว่าสวนผลไม้นั่นเองนะครับน้ำท่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ซึ่งในบรรยากาศในตอนนี้ก็จะมีในส่วนของทุ่งนาที่สีเขียวสวยนะครับในความรู้สึกก็ถือว่าประทับใจนะครับในการเดินทางมารีวิวที่ดินในวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินหรือว่าในส่วนของภาพมุมสูงนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเดินทางเน้นย้ำว่า สะดวกนะครับเพราะมีทั้งถนนลาดยางแล้วก็บริเวณทางด้านหน้านี่ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งผมก็จะใช้ถนนเส้นหนองฉางลัดสักนะครับก็จะเป็นเส้น3438นะครับเข้ามาเพียง3กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็จะเจอในส่วนของแปลงที่ดินแล้วก็ตลอด2ฝั่งทางเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับแล้วก็เป็นท้องทุ่งนาสีเขียวธรรมชาตินะครับดูแล้วก็สดชื่นนะครับบรรยากาศดูแล้วผ่อนคลายนะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อาณาบริเวณเนี่ยเขาก็ทำสวนนะครับไม่ว่าจะปลูกมะม่วงสวนมะพร้าวนะครับหรือว่าเป็นไม้นะครับไม้ต้นไม้นะมียางนานะครับบริเวณโดยรอบนี้ก็ถือว่าเหมาะที่จะอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนาหรือว่าสวนเกษตรขนาดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะพัฒนาได้นะครับในแปลงที่ดินเรามาดูในรายละเอียดที่ดินนะครับซึ่งบนทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับก็จะมีความกว้างอยู่โดยประมาณ5เมตรถามว่ารถสวนเลนได้ไหมสวนได้นะครับแต่ในวิดีโอท่านผู้ชมอาจจะดูว่าเป็นทางเล็กหรือไม่นะครับก็เพราะว่าในส่วนบริเวณทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของต้นหญ้านะครับที่อาจจะขึ้นมานะครับกินขนาดของทางไปบ้างนะครับอันนี้ผมก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นตามสภาพพื้นที่จริงนะครับน้ำประปาไฟฟ้านะครับผ่านบริเวณด้านหน้านะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งจะมีความยาวถึง130 เมตรถือว่าเป็นที่ดินหน้ากว้าง แล้วก็ตามต่อนะครับไปบริเวณทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้ก็จะมีความยาวนะครับอยู่ที่200 เมตรนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านในเนี่ยนะครับก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาเป็นสวนบริเวณรอบบ้านนะครับดูแล้วก็สดชื่นนะฮะเราก็ดูว่าเรามี ผู้อยู่อาศัยนะครับบริเวณโดยรอบนะฮะ แล้วก็ทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด้านนะครับที่มีความพิเศษเพราะว่าติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับเหมืองน้ำสาธารณะตรงนี้ผมจะใช้เส้นสีฟ้านะครับเป็นลักษณะนะให้ท่านผู้ชมได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มองเห็นในส่วนของวิวเขานะครับก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับเวลาใครมาเที่ยวอุทัยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง จุดเช็คอินนะครับที่จะต้องเดินทางมาเที่ยวนะครับทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะอยู่ทางด้านของ ขอโทษครับอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับเป็นเหมืองน้ำสาธารณะผิดบ้างอะไรบ้างนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็รีวิวกันตามสภาพนะจากที่สายตาผมได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับขอโทษนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะมีความยาวถึง200 เมตรนะฮะแล้วก็เป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับอันนี้ก็ถือว่าแก้ไขแล้วก็ผ่านไปด้วยกันด้วยดีนะครับรีวิวของเรา ทางด้านทิศเหนือนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้ จะมีความยาวนะครับอยู่ที่200 เมตรตัดตรงขึ้นมาบนทางสาธารณะนะครับทางด้านของทิศเหนือจะอยู่ที่200 เมตรนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าบริเวณทางด้านหน้าเนี่ยมีน้ำประปามีไฟฟ้านะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเปิดโล่งนะครับทำให้มีสีเขียวนะครับจาก ต้นข้าวนะครับทำให้รู้สึกว่าในวันนี้ผมรีวิวออกมาได้เหมือนได้มาเที่ยวนะครับแล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่80 เมตร ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นตรงกับอบต.ทุ่งโพนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่4 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตัวในส่วนของตัวอำเภอหนองฉางนะครับก็ต้องบอกว่าอำเภอหนองฉางเนี่ยเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่นะครับรวมไปถึงห้างโลตัสนะครับแล้วก็สถานีตำรวจหรือว่าสถานที่ราชการนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะฮะตรงนี้ถือว่ามีความเจริญห่างจากแปลงที่ดินของเราเพียง9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไม่ได้ไกลเลยนะเวลาที่ผมขับรถมาในวันนี้นะครับ แล้วก็วิวเขานะครับห่างจากสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับตรงนั้นก็ตอนนี้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็จะมีในส่วนของแคมปิ้งนะครับใครที่เคยมาเที่ยวนะก็จะมีร้านกาแฟนะครับหลากหลายสไตล์ก็เลือกที่จะไปเที่ยวกันดูได้นะครับห่างจากแปลงที่ดินนะครับก็เพียง20 กิโลเมตรนะครับโดยประมาณ20 กว่ากิโลนะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะฮะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่29 กิโลนะครับก็จะใช้ถนนหมายเลข333นะครับเป็นหลักในการเดินทางถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจแล้วก็เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้มาจากกรุงเทพนะครับโดยประมาณ220 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นที่ดิน ต้องบอกว่าถือว่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับเนื้อที่ 20 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา เหมาะปล่อยให้เช่านะครับทำสวนเกษตรทำโคกหนองนานะฮะแล้วก็ในแปลงที่ดินนะครับก็จะมีในส่วนของบ่อบาดาลนะครับ1บ่อนะครับก็พื้นที่โซนนี้ลักษณะของดินเนี่ยจะออกเป็นดินร่วนปนดินเหนียวนะครับก็ถือว่าตามสภาพเนี่ยเป็นดินสีดำนะครับเหมาะกับการที่จะทำสวนเกษตรนะครับอาทิเช่นอย่างฝั่งตรงข้าม อยากให้ดูฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดิน เนี่ยนะฮะ เหมาะมากนะท่านผู้ชมนะถ้าใครมาพัฒนานะครับมีการขุดสระหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็มีต้น สะเดานะปลูกในส่วนของมะละกอนะครับแล้วก็กล้วยนะครับเอาไว้บริเวณฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดิน เนี่ยนะฮะ อันนี้นี่เขาเตรียมเกี่ยวแล้วนะในวันนี้นะครับที่เรามานี่ก็มีรถเกี่ยวนะครับมารอแล้วเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องสภาพของน้ำบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำเนี่ยมีลักษณะใสนะแล้วก็ไหลผ่านนะครับแต่อันนี้อยู่ฝั่งบริเวณตรงข้ามของแปลงที่ดิน แล้วกลับมาดูในส่วนของแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าที่ดินเนี่ยถือว่าไม่ต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณ 50 ถึง 60 เซนติเมตรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่ต่ำนะครับแล้วก็มีการพัฒนานะครับมีการทำร่องนะครับบริเวณทางด้านหน้านะฮะ ซึ่งน้ำท่าเนี่ยผมยืนยันเลยนะครับกับพื้นที่โซนนี้ถือว่าเป็น โซนที่มีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ดินดำน้ำดีนะฮะ ในราคาไร่ละ 160,000 บาทนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเดี๋ยวเรา พูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปวิดีโอของเราอยู่ในตอนนี้นะครับก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากนะครับเผื่อว่าท่านยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับในช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมซึ่งผมต่อศักดิ์เนี่ยก็จะมีที่ดินนะฮะมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องหรือว่าถ้าใครอยากได้ที่ดินแบบไหนนะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ